สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะความหวังที่จะเห็นเอมณีพงศ์จงจิตมาจับคู่กับบดินทร์อิสระเพื่อลุ้นโควต้าแบดมินตันชายคู่ในโอลิมปิกเกมนั้นหมดลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะล่าสุดวันนี้ค่ะมณีพงศ์ จงจิตรนั้นประกาศเลิกเล่นแบดมินตันแล้วนะคะหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บมากว่าหนึ่งปีค่ะ หลังประสบปัญหาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ขวาเรื้อรังตั้งแต่เอเชียนเกมในปี สองพันสิบสี่ ที่อินชอนเกาหลีใต้ล่าสุดมณีพงศ์ จงจิตรเผยว่าแม้อาการบาดเจ็บจะดีขึ้นจนสามารถใช้งานได้บ้างแล้วแต่ยังไม่สามารถฝึกซ้อมหรือแข่งขันได้เต็มที่จึงตัดสินใจยุติบทบาทการเป็นนักแบดมินตันเพื่อไม่ให้เสียโอกาสของตัวเองและผู้อื่นค่ะ โดยจะเข้าไปคุยเรื่องนี้กับผู้ใหญ่ของสมาคมแบดมินตันอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้าและหลังจากนี้ตั้งใจจะเบนเข็มไปทำธุรกิจกับภรรยาและครอบครัวแต่หากทุกอย่างลงตัวและอาการบาดเจ็บกลับมาหายดีก็อาจจะหวนสู่วงการแบดมินตันอีกครั้ง ส่วนเรื่องที่ไม่ได้ทำตามเป้าหมายในการจับคู่บดินทร์อิสระลุ้นโควต้าโอลิมปิก สองพันสิบหก นั้นยอมรับว่าเสียดายมากและอยากให้บดินทร์ซึ่งขณะนี้จับคู่กับนิพิษพลพวงพั่วเพชรคว้าโควต้าไปโอลิมปิกแทนตัวเองให้ได้ค่ะ
ก็ สาเหตุที่ผมเลิกเล่นก็ คงเป็นเพราะอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่เนี่ยครับก็ซึ่งผมก็ได้ให้เวลา limit กับตัวเองไว้แล้วครับว่าประมาณนี้ถ้าเกิดไม่หายผมควรจะต้องทำอะไรสักอย่างซึ่งผมมองว่าอยู่ไปมันก็ไม่ได้ มีประโยชน์อะไร ที่เราจะฝืนต่อไปครับก็ก็ผม อยากฝากถึงอาร์ตกับต้นน้ำเลยครับก็พยายามทำให้ติดโอลิมปิกด้วยครับผมเอาใจช่วย
ก็ขอขอบคุณเอมากครับที่อวยพรให้ผมกับต้นน้ำก็ผมกับต้นน้ำจะทำหน้าที่ประเภทชายคู่ของประเทศไทยให้ดีที่สุดครับก็อยากไปเหมือนกันครับโอลิมปิกจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
ครับก็ขอขอบคุณเอมากครับ แล้วก็พวกผมก็จะพยายามครับ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับที่ แนะนำกันมาตลอดมาครับ ขอบคุณครับ
สำหรับมณีพงศ์นะคะเป็นชาวจังหวัดภูเก็ตค่ะปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปีเริ่มเล่นแบดมินตันตั้งแต่อายุ ห้า ขวบก่อนจะประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ประเภทคู่ผสมเยาวชนโลกในปี สองพันเก้า ซึ่งจับคู่กับรจนาจุฑาบัณฑิตกุล จากนั้นปี สองพันสิบสอง ค่ะจับคู่กับบดินทร์อิสระและคว้าแชมป์อินเดียโอเพ่นซูเปอร์ซีรีส์จนเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายโอลิมปิกที่กรุงลอนดอนและผ่านเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศก่อนจะมีปัญหากับบดินทร์และเปลี่ยนมาจับคู่กับนิพิพลจนคว้าแชมป์แคนาดาโอเพ่น สองพันสิบสาม และ ยู เอส Open สองพันสิบสี่ สุดท้ายแล้วแม้สมาคมจะเคลียร์ปัญหาให้กับมณีพงศ์กลับมาจับคู่กับบดินทร์ได้เพื่อเป้าหมายโอลิมปิก สองพันสิบหก แต่เจ้าตัวก็มีอาการบาดเจ็บเรื้อรังจนกระทั่งต้องเลิกเล่นในที่สุดค่ะ